ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยจ้า ค่ะมื้อนี้สิมาสัมผัสเซียนแก่นเนาะค่ะเนาะหลังปล่อยเลขไป แล้วฝันดีบ่นะคะเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ค่ะบัดนี้สิพาไปสัมภาษณ์เซียนแก่นพร้อมๆกันเลยจ้า
โอเคเดินข้าง สวัสดีครับพ่อแกนคร
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
เมื่อนี้กับภาคไว้พี่น้อง FC ทุกท่านมารู้จักกันกับสูตรเลขพ่อแกนผมบ่ได้มาตามมันเข้า75ว่าที่เป็นเลขคำนวณบ่
57 57 57
57เลขคำนวณบ่หรือเลขฝัน
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
แม่น
มีผู้มาทายบ่งวดก่อน
บ่มีแต่ว่าเฮาปล่อยไปทางสายตรง
โอ้ปล่อยให้ไอ้ที่เพิ่นโทรมาถาม
ปล่อยสาย แม่นแม่น
แม่นบ่
แม่น
ที่ให้เบอร์พ่อแกนไว้แม่นบ่
แม่น
จะว่าแล้วเขาเจ้าโทรมาเอาเลขพ่อแกนเขาอยู่ตัวงวดก่อนสัก ผมก็เลยงวดนี้ก็เลยมาตามคันงวดใดบ่มาตามบันทึกแต่ว่าก็ว่าบ่ถือกับบ่แม่นดอกเพราะว่างวดก่อนนั่นก็เขาเลขเปิดพุ่มอยู่เด้
งวด 38 38ก็เข้าเด้95ก็เข้าเด้
เขาเลขเปิดพุ่มอยู่ดิ
เขาเลข95กับเลขความฝัน
ครับ
แล้วก็เลข38กับเลขคำนวณ นั่นนะ เลข57กับเลขคำนวณ
ครับ
สินะ เข้ามาอยู่ งวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าเลขคำนวณอีกอยู่ เพราะว่าฝันเกี่ยว
ครับ
เอาเลขคำนวณก่อนเนาะ
เอาคำนวณก่อนครับเอาคำนวณก่อน
งวดนี้ก็จะเข้า ฝันคือตามความฝันนี่ก็ว่ามันบ่พลาดละ ตามความฝันเกี่ยวกับนั่นเนาะ เลขคำนวณ เลขคำนวณงวดนี้ วันที่1 ธันวาคม 64เลขคำนวณหลักของหลักจะได้ 9ได้9คู่เด็ดเหมือนกันจะได้5คู่ของเก่าจะได้5ได้95นี่คือเป็นตัวเต็งของเพิ่นเป็นตัวเด่นของเพิ่น5กับ9 9กับ5เป็นคู่เด่นของ เป็นคู่เด่นระหว่างตัวเด่น นี่คือเป็นตัวเด่น นี่ ตัวเด่น และตัวที่หลัก9หลัก9หลัก9 9 5 ได้5 5หลัก เก้าเด็ดตามจริงแล้วมันหลักเก้านี่จะเป็นหลักสิบ ห้าจะเป็นหลักหน่วย ถ้าเขามาน้ำกันนี่ถ้ามาน้ำกันตรงๆนี่จะเป็น9 5ตัวเดียว บนก็สร้างล่างก็ตาม แต่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยมาน้ำกันระหว่างหลักสิบกับหลักหน่วยสิบ่ค่อยมาคู่กันสิมาแต่คู่ตัวประกอบส่วนมากโดนๆเพิ่นสิมาคู่กันเทื่อนึง ตัวประกอบของ5หลักหน่วยจะมี4 3 2 1มาคู่กันจะมีหลักแค่นี้แล้วตัวติดหลักเก้า 9 4 9 3 9 2 9 1นี่คืองวดนี้จะมีอยู่8คู่ มี8คู่ แต่บ่ทันได้ฝันนั่น คือตัวเด่นนี่จะให้ คือเป็นตัวมันจะให้4 5เด้
ที่หาวงกลมไว้นำเนี่ยครับ
4 5วงกลมไว้แล้วเนาะ
ครับวงกลมไว้เลย
ตัวเด่นๆนี่จะให้4 5นี่แหละ ให้4 5แล้วก็ตัวนี้ก็คือให้9 4เด้อ
อืม
แล้วบาดนี้มาฝันเมื่อคืนนี้เอาความฝันต่อเลยเนาะ
เอาความฝันต่อเลย
ความฝันต่อเลยฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฝันว่าไปว่านแห ไปว่านแห แต่ว่าว่านตกไกลไก่ว่านแหก็บ่เคยว่านไก่ปานนี้จักเที่ยหนองไก่หนองใหญ่ ว่านก็ลงไปไกลจนได้ลอยน้ำเอาแห คือโยนแหไปไกลซะเหลือเกิน วานนี้ก็เลยลอยน้ำเอาแหแหยังบ่ได้จุ่มลงถึงพื้นครับ ไปจับเอาจอมดึงมาลอยมา มาฮอดฝั่ง ก็เลยกำเอาแหโหบขึ้นมาผัดมีงูตัวหนึงอยู่ในหัน มีงูตัวหนึงอยู่ในแหก็เลยว่าโอ้ขนาดว่านแหอยู่กลางๆน้ำบ่มีเหอะมีไม้บ่มีแนวของแนวนั่นก็ยังมีงูมาถือกนอว่าซั่น บานก็เลยเอาขึ้นมาห้าวแหขึ้นมาทั้งฝั่งก็มีงูตัวหนึงอยู่หันเป็นงูป่า คันงูป่าเนี่ยคันตัวตามความฝันแล้วนี่ จะตีว่าเป็น7คันว่างูนี่น้ำงูต้องเป็น7แล้วน้ำนี่ก็เป็น1แหเป็น5ถ้าหากว่าตีเป็นเลข3ตัวแล้วจะได้715เด้อ7
เขียนไว้เทิงครับ
เอาไปบนเนาะ
นี่ครับ
เอา
ครับผม715ครับ
7 1 5ขั้น715นี่ก็เลยว่า ความฝันใจแจ้งและชัดเจนถึงขนาดนี้นี่ มันเคยมันนะมันเคยมันเลย จะเป็นตัวเด่นๆเลยเด้ตัวนี้เด้อ15ตัวนี้เด่นที่สุดมั่นใจพร้อม คันฝันแบบนี้ว่าบ่เคยพลาดจักเที่ย คือกันแล้วครับงวดที่แล้วมาเนี่ย งวดที่แล้วมา กับเฮ็ดไว้4-5คู่จังซี่แหละ แต่มันมีหาเก็ดตัวนึงก็เลยมาฝันว่าแล่นอยู่บนต้นไม้ ตกลงมาถือแหพันอยู่ขี้ดิน ก็เลยตีว่าแหเป็น5แล่นเป็น7ก็เลยตีหาเก็ดตัวเดียวปล่อยไปโค้งสุดท้ายระหว่างวันที่3ระหว่างวันที่15คนใดโทรมาเอาคือได้หาเก็ดตัวเดียวไปเลยงวดที่แล้วมาเนาะ
อืม
บาดนี้งวดนี้พอตั้งแต่ เมื่อวานนี้ก็เพิ่นก็มาเอาอยู่หั่นเนาะ ที่ปล่อยไปก็ปล่อยไปแล้วแหละก็จะมีตัวนี้คือเก่า บัดมาเข้าความฝันเมื่อคืนนี้ก็คือว่าวานแหลงน้ำ เราไปดึงแหมามันจะมีงูอยู่ในหันงูก็เป็น7น้ำเป็น1แหเป็น5นี่ จะมั่นใจตัวนี้ มั่นใจตัวนี้มากที่สุดในเดียวนี้100% ตัวนี้กับมันคือกันแต่ก่อนกับมันตัวนี้บาดนี้ก็คือตัว2ตัวนี้คือมัน ในติด5นี่เด้อ4กับ5ตัวนี้ จะเป็นตัวมันคือกันนี่ตัว94นี่ ส่วนมากมันจะเป็นบนเด้อแถวนี้เด้อตัวนี้จะเป็นล่าง
อืม แถวแถวตั้งเก้านี่เป็นบน
เป็นบน
แถวตั้งหาครับเป็นล่าง
เป็นล่าง มันจะเป็นลักษณะคันตามหลักเก็ตมามันจะเป็นล่างแต่ส่วนมาก เลขของผมนี่มันจะเข้าล่างมากกว่าบน ตามเคยแนมๆมานี่3งวด4งวดมานี่มันจะอยู่ล่าง ระหว่าง83ก็อยู่ล่าง38นี่ก็มาอยู่ล่าง95นี่ก็อยู่ล่าง แล้วก็57นี่ก็มาอยู่ล่างอีกมา4งวดแล้วตั้งแต่แนมมันเนาะงวดนี้คืองวดที่5เอางวดที่5นี่ก็ขึ้นมั่นใจว่านี่แหละตัวนี้แหละ
ครับผม
มั่นใจที่สุด ในงวดนี้และในขณะนี้ คือตัดเป็น2ตัวมาให้แล้วเป็นตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ แล้วถ้าหากว่าเป็นเลข3ตัวก็ต้องเป็นตัวนี้
เป็น715
แม่น คือในตามความฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
คันคือตามความฝันเมื่อคืนนี้ว่ามันเลขนี้ว่ามันเข้าเป็น 100% หมดแล้วความมั่นใจว่าเลขเข้าแท้เข้า 100% เพราะว่า
ครับ
มันอยู่ในความฝันนั่นแหละ
ครับ
คันว่าฝันว่าคันว่าคือเว้าเรื่องน่าเกลียดเนาะ
ครับ
ฝันว่าไปนั่งขี่อยู่หน้าบ้านตัวเอง เว้าคือว่าเป็นสิ่งสกปรกน้อยแต่ว่ามันเป็นความฝันเมื่อคืนนี้แบบเดียวกัน ฝันว่าไปนั่งขี่อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่มัน มาซองเบิงกับบ่น่าอายคันฝันแบบนั้นคือเลขมันเข้า
อืม
ตามจริงแล้วคันเลขที่บ่เข้า เฮาสิไปนั่งขี่ไสก็สิมีคนมาจอบเบิ่งก็ย้านคนจอบเบิ่งก็ไปเรื่อยๆบ่กล้าขี่นั่นคือเลขบ่เข้านั่นคือบ่เข้า
อืมอันนี้บ่อายเลย
นั่นคือความฝันละที่เนาะ
ค่ะ
อันนี้นี่สามารถว่ากล้านั่งขี่อยู่หน้าบ้านตัวเองนี่ถือว่าเลขนี่เข้า 100% ความมั่นใจเด้อ
ครับ
ค่ะ
เอาในงวดนี้นี่ก็คือเด่นให้แล้วนั่นตัวนี้ ตัวนี้แหละตัวมักที่สุดในเดี๋ยวนี้แหละ
เอาล่ะบัดนี้บ้านเลขที่ของพ่อแก่น
บ้านเลขที่103บ้านเลขที่ 103 แมน
103เนาะบ้านเลขที่เนาะ โอ้ครับครับ
บ้านเลขที่103เด้อ
เอาก็ชัดเจน เนาะ
เอา
อาจารย์ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสั่นเด้อขอให้FC
ครับ
ทุกท่านที่มามื้อนี้ ให้หายเจ็บหายปวดในร่างกายอย่าให้มีโรคมีภัยมาบังเบียดความเสนียดจังไรอย่าได้มีมากายใกล้ความทุกข์ยากให้อย่าได้มาติ่งมาพ่าน เคราะห์เข็นเวียนให้ออกหนีจากร่างกาย YouTube และ FC ของเฮาทุกๆท่าน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเย็นเนื้อเย็นใจประกอบด้วยไส้และลาภผาแพ้แก่หมู่ศัตรู เตสะเฮืององอาจสะพาดหุ่งเฮืองสีสมบัติมีมูลมาก ขับขังขาหญิงไส้ง่วงค่อยหลายแสนแม่แพ้ขับขังเนื่องน่องอยู่ห่างปองสืบสาง ตุ่มเผาเสือทั้งหมู่ชาวย่ามีบุตตาบุตรีหลานเหลนดอกเศร้าบ้าน วันทโนคัมพะเทโวเจ้าวา ยะถาวาลิวโหปุโรสัพพะกาลังนะขียันติสยโสถีภวันตุโวยะถาวาลิวโหปุโรสัพพะกาลังนะขียันติสยโสถีภวันตุโว ยะถาวาลิวโหปุโรสัพพะกาลังนะขียันติสยโสถีภวันตุโวสาธุสาธุสาธุ
สาธ
สา
ทุกๆท่านเด้อสาธุ
ุสาธุ
ธุ เดี๋ยวนะพอเด้อคือว่า ทั้งวัดเพิ่นอยากได้เครื่องคู่บ่ตาบ่คือจังได
แม่นทั้งวัดเพิ่นก็ขาดเครื่องคู่บต้าที่จะมา ใช้ลากดึงของเครื่องทำไฟ
โอ้ก็ได้ใดมาแล้ว
ได้มาแล้วแต่ว่าบ่มีเครื่องดึงบ่มีเครื่องลาก อยากจะได้คือขอแรงศรัทธาและปัจจัย จากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้เนาะ ถ้ามีปัจจัยมี กำลังใจ ซอยผู้ละเล็กละน้อยก็ยังดีเนาะ
อืม
พอได้เป็นทุนทรัพย์พอได้ไปซื้อเครื่องทำไฟเครื่องลากไฟ
เครื่องคู่บ่ตา
แม่นเครื่องคู่บต้า
เพื่อสิมาลากไฟ
เพื่อสิมาลากไฟสิอยู่ประมาณถ้าหากว่า จะลากเครื่องทำไฟได้นี่ลากได้นี่ก็ประมาณ14แรงหรือขั้นต่ำก็ต้อง12แรง จังสิลากได้
อืม ครับ
เนาะเอาขอแรงศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่ของเฮาทุกท่านเด้อที่ฟังอยู่ในขณะนี้ ขอติดตาม เบิ่งแล้วก็ว่าทั้งวัดของเฮานี่ ก็อยากจะได้เครื่อง ดึงเครื่องลาก ของใดและเป็นเครื่องทำไฟก็ได้เป็นเครื่องลากคูโบต้าเฮานี่ละเพื่อมันจะแห้งแน่
ครับ
คันถ้าว่าเครื่อง เบนซินและโซล่านี่มันก็ โอ้ก็ราคาหลายหมื่น ราคาหลายหมื่นคัน 20,000 ยังใส่
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้
อืม
ต้องตก 35,000 ถึง 40,000 บาทจึงจะได้อันนี้ถ้าหากเครื่องคูโบต้าเฮานี่ก็ประมาณ 29,000
อืม20,000 กว่าบาท
แม่น 29,000 อยู่ในเกณฑ์ 30,000 นี่แหละ คันถึง14แรงเนาะ14 แรงสิอยู่ขณะนี้ใน
อืม
เครื่องอาที่ก็ได้คูโบต้าก็ได้ หรือ ขอแต่ว่า คูโบต้านี่มันจะบ่มีถึง14แรงนะ มันจะมีแค่11แรงครึ่งถ้าเป็นเครื่องอาที่เนี่ยอาจจะถึง14 แรง
อืม
ขอน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่ของเฮาที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง ทางคลิปของเฮาเนาะ
ครับ
ขอปัจจัย ขอให้ได้เครื่องทำไฟเนี่ยเอาเครื่องไอ้คูโบต้า
อืม
มาลากใด อยู่ทางวัดของเฮาเพราะว่าสิเฮ็ดหยังทำหยังก็ขาดเขินก็เฮ็ดบ่ได้ย้อนว่าขาด เครื่องลาก
กระแสไฟ
กระแสไฟบ่พอลากบ่ได้ ก็เลยขอจาก น้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่ของเฮาที่ติดตามรับชมรับฟังในคลิปในขณะนี้ สาธุขอให้สุขโชคดีสาธุสาธุ
สา ธุ
ผู้ใดไปเครื่องดันไฟเครื่องทำไฟนี่เด้อบัดนี้เด้อ
เครื่องทำไฟ
เออชีวิตจะได้สว่างไสวตัวเนาะพ่อแก่นเนาะ
แมน แมนแมนแมน
อืม
ชีวิตจะได้สว่างไสวเจริญรุ่งเรื่องขึ้นไปภายหน้า ภาคหน้าและต่อไปแล้วก็เจริญรุ่งเรื่อง เงินทองสิหลั่งไหลเข้ามาสิบ่ได้ขาดเขิน เป็นดังน้ำตกตาทางสิไหลเข้าดอกสู่ทาง โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปมือนี้มือทอหัวแม่มือหายไปมืออื่นมือฮื้อมือละทอนิ้วก้อยหายมือเล็กมือน้อยโรคภัยนั่นสิแม่นบ่มีสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
ค่ะพี่น้องนี่ก็บริเวณวัดเนาะค่ะที่ยังขาดแคลนเรื่องไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องก็เครื่องปั่นไฟอิหยังนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่ามีหยังแล้ว เนาะค่ะก็สิขาดอีกอันนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะบรรยากาศ เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศวัดบรรยากาศอยู่วัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งทางวัดก็ยังขาดแคลนเรื่องไฟฟ้าบ่ว่าสิเป็นน้ำใช้น้ำสอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีแต่พลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละค่ะพี่น้อง คือจั่งพี่น้องป้องปายเห็นอยู่นี่ละเด้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศวัดอยู่ในดงในป่าค่ะ พี่น้อง เสาไฟมาบ่ฮอดค่ะ ต้องใส่เครื่องปั่นไฟเนาะค่ะ ปู่เพิ่นว่าเครื่องฮ้างว่าซั่นค่ะพี่น้อง เครื่องฮ้าง เครื่องเพ ก็เลยบ่มีไฟใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางวัดก็ยังขาดแคลนเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ สำหรับวัดที่ยังขาดแคลนก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่วมแรงร่วมใจคนละเล็กคนละน้อยก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซอยเหลือทางพระศาสนา ทางวัดทางวาเนาะค่ะพี่น้อง ดำรงไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซั่วลูกซั่วหลานเนาะค่ะ ต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังขาดแคลนเนาะค่ะ หั่นค่ะนะ ลักษณะถังน้ำเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ถังน้ำ แล้วก็สิมีแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะพี่น้อง ที่อันนี้ก็สิเป็นทีมงานของทางยูทูบอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างไว้เนาะค่ะพี่น้อง FC เพิ่นร่วมแรงร่วมใจมาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ หลังที่พ่อแก่นปล่อยไปเมื่อวานนี้เพิ่นก็ฝันดีคักค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปพิจารณา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยง วิเคราะห์เบิ่งก่อน พิจารณาเบิ่งก่อน ถ้าเฮามักเฮาก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อได้มาซอยทางวัดทางวาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซื้อไว้จักเล็กจักน้อยผู้ละใบสองใบเด้อค่ะ ทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องค่ะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถืกหวยรวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ